สบายดีพี่น้องสบายดีบัจุขุสุคนเบทงมองทุกบอนเนาะนี่ตาพรก็มาหอดเงินสาวแพงอีกแล้วพี่น้องมาส่งเฟอร์ซิปสุดเนาะเออยละไม่เนาะเพื่นว่าห้เห็ดเขามาทีซิปทงอารมณ์เงินปารี่หกทงยี่สี่ทง นี่เขาเปลี่ยนน้ำได้บาดีพี่หนังจะบาดีปยุเอือบายดีพี่ท้องเอาเตียวมาส่งของที่อะมาให้เอามาให้ปาีกับคุณเจ้า สีทองพี่นอ้องเ้ยอันนี้สีเอาไปหายป้าลีน่น้งป้าลี่เจ้าพวกเอาพิ่นชิยูหรือบอ่เนาะเขาก็ชิงอย่างไปโลกเบิร์กี่กกนนะมีคนอยู่อยู่บอ่อเนาะเฮือนปา้าลี่นี่เนาะ บ่มีเฟซเพิ่นเดีวโทรมาหาถามก่อนเนาะเถอเพิ่นไปวิ่กับพ่จักบ้านโอ้ยพี่พี่น้องสบายดีไปถูกขู่พกคอนึมองคบอลสบายดีหญ่อมพ่อบอกเวลามเวลาม่ายอออสบายดีเวลาม่ายีเนเลี้ยงเพิลียงเพเลเพแล้วแล้วผมปกติกินมันอะบอก่าว่าเล่นถาไมหายใหม่ว่ เจ๊นเอาวหายแต่สีทองเนาะวันทุกคน่ัวลายคหัวทุกคนก็มากินคนวายหยาดกันกินเหมือนกันนะหยากกันกินนั่งปะสบายดีอันน่ะต่าลูกเว้ยนั่นรึป่าลูกโอ้ยบทควไปกินก๋ว่าเจนน้ำมันปลากินเห็ดเบิ้งแม่กินเห็ดป่าเบิ้งเนี่ยกวากินเห็ดป่ากินเห็ดป่าเบื้องขอบคุณหลายด้วยคุณน้อยเจ้านะคุณน้อยอันนี้เป็นีนข้ากระเล็กชิบะองเรียนจากปีมือได้เปิดนะ เขางี้อยู่ใส่เขาอยู่บ้าน่บ้านตัวใดที่สว่างบ่หาทงหาไถเอาหาปัดหากวดเขาอยู่ในบ้านนี่นบ้านน้ำมงค่นี่เออบ้านนนซุงนี่แมนอือไก่เนี่ยที่สว่างได้เสมอได้จะทีสว่างลูกเขาหน่ะค่ะธีสว่างอันนั้นแหละข้าเจ้าวันออกบแหละพวกว่าข้าฮาวาเบิร์ดเบิร์ดเดือนนี่ว่าสิเปิร์ด กะไก่เลยได้นีวันที่18แล้วมีงนาะแม่เมื่อเด็กๆกะทิสาวเฮียนอีกแล้วเนี่ยมาได้ไปซื้อสูตรไหนสำได้เอ้านูเด้วยประกอนลองสอดพันเก็บอี่ยเนียนิิทงนะไห้เออขาดเด้ขาดมาได้มีทงล้ายองเฮียนเนาะนิ้ยห้ลูกอกะทิได้เอาทงเก่าอด้รทงปีกาย พี่กานี้ได้เข่าหน่อยเดียวเพราโควิดเขามาขนาเหียนาบวดปีสักกอบคุณป้าไปๆกาได้เข่าลูกคนหนึ่งเลยสักเออห่าอยู่ดีไม่แห้งเด้อสักอืมหาเงินหาข้ามกห้ป้าห่างป้ามีสัให้ป้าอยู่ดีไม่แห้งนะบังคำให้ลูกหห้ไพเด้อให้ลำให้รวดถึงตัวเก่าเด้อป้าเด้อสักนะบังคำแต่ลูกตะลานคนกินแตะลานคนกินวมบัว แม่ผูกเส้นแห่งจัดให้นักบาสนี่โป๊ะทงแก่จะลูกปลาลีโบอีนนั่นลูกสบายดีปาลูกไหมลูกสบายดีปาลูกเออร้านบ่ร้านมาอยู่นอป้าเออหมอนโบแมนชุดน้าเคียนบ่แมนแมนเบิดขู่คนบ่นี่ยนะสองนี่ก็สองคนสองคนบ่ลูกเจ้าได้ใส่จักคนลูกข่อยผูนถ้าอ้อมผูนใหญ่กว่านี้ต้องเม่อยน่ะอันนี้ก็ยังเฮียนอยู่บ่นี่ เฮียนหมดที่ออกแล้๋ยวโมมีเงินเข่าเฮียนดอกสิี่การเละอันลูกชายข่อยนันพุทธอ้อมนต่ว่าจะเข่าอยู่จ้างว่าแท้แต่ว่าจะเข่าให้มันจบมื่อสี่ยังได้ใบประกาศเลยแม่ระวังที่เข่ายังลูกนั่นโมมีเนาะีไปยังเข่าขาขากันมเทินนะแต่แต่แม่เอ้าการเละลูกจนใหญ่ลูกยังบริเฮียนเฮียนปีกายหน่อยเดียวหนึ่งก็ปิดเทอมปิดโควิดแบบ สีมาเปิดพัดจักินเท่าไรแล้วมันใหญ่มันสิใหญ่บิดเดี๋ยวได้เก่าปีเจ้าหน่อยกับบุก้าไปห้องเฮียนแล้วห้องตะกี้พัดแม่ผัดบุมีเงินส่งแปดปีอืมผัดพ่อไข้แน่ผัดพ่อได้มีสื่อกล้องกระเป๋าให้แน่พัดมาโควิดเข่าอีกวันนี้โอ้ยเหลืองเฮียนกระเฟ้งไปเนีายตาลุกไปยังไงแน่นงบ่ายเข่าไรกะจบพอสีปอหากะไข้ยุพออ่านออกเขียนเป็นนะ ลูกเข้าในพนนลำบัดจะใครเด็กจบม .4 แมยมาบอกเขาก็สร้างลูก <มา S 2> เรียนอหอดมอได้ค่ะคุ่นะม .4 ได้ขังเข่าพี่ดิยังได้ประกาศผมมีเงินเข่าลูกก็ต้องเข่าคุณน,น้อยค่ะนะกวาสศีเอามาและปีนี่นะเอามาฝากแต่พี่กายหักบ่ได้คู่ยังบอ่อัาคู่ยังว่าเส้นลงสื่อไว้แต่ว่าปีหน้าละคัเชื่เอามากะเอามาโลดเพื่อว่าปีนี่ยังน้อยโพดเพื่อว่าบอกเอามากะยาเพื่อ สี cake, society, the the ่กายนี่ไปลงซื้อไว้นะปีนี้ยันจะเอามาปีนี้นะอันนี่จะชิบะเข่าอะไรจ้าในปีนี้นี่ผู้ใหญ่นายจักสิกาไปหรือบะกาไปมันใหญ่อยจะบีบเลยหักปวดอยู่ปวดจะป้าอยู่ปวดจะป้าอยู่จะเข่ากางแดดบอระกัดบอระก็ดอดพื้นแหดเหดอยู่อ้ยแม่มือได้เข่าองค์เฮียนตื่นมั่นอ่ะราคาเก็บอาทงกระปุ่ม ม่ม mm mm ันเอาลูกปกนะคะเก็ปมเก่าเขาพี่เล้ยนี่แหละติดหมูลูกพ่อน้าผู้ใหญ่นะอยากไปอยู่เห็นหมูลายยุงเฮียนอยากไปบอกามตก็ได้อยากเข้าอยู่บ่เออหมูลายก็อยากเข้าโอ้ยเหตดบาปเราพี่น้องอยากข้าอบุเงินส่งป้าผัดบ่มนี่อกก็แม่เป็นไรใจ ไเราด้มากบ่เราไปได้มากเราได้ชงเงินมาให้ดุบ่ชมมากกระดามพันด่างดนมกับบอลทนขีด้ห่ังบพอให่เนี้ยเนาะก็ไ่ได้โชว์ไ่ได้ชงมาให้ดุสื่อสื่อเครื่องบ่นเราั้งบึงได้ขีดให่ด้วยอบไม่ได้็ม่ได้เขาอืมม่ได้ก็ไม่ได้เขาปะกับบุมี้เนาะปะกับบุมีคือเห็นแะแต่่ลูกปะก็ยังบม่ได้เขาได้บานจะเขาจะเราโจวันวันสี่ยังอืมม่ได้เข่าได้ตาโอมอืม ใส่เข่าจะช่องคนนี่แหละป้านมาชีได้ออกเมื่อหน้าอีกเลยอะสบายดีเด้อเก๋ยดีอยู่ดีมีแหงเลยอเนาะไฮโดรไฮไฟเลอรเด้อหาเงินนักคำกับให้ล่ําให้รวดของเก่าเด้ออยู่ดีไม่แหงน่าบระทับสุขภาพเข้มแข็งเด้อเด้อถูกเนาะถูกแม่กำลังกินเนาะ่ิีามินูกขึ้นมื่อว่านีมือได้ปะเงินบ้อเงนบ้วันนี มื้อซื่นเออมื้อซื่นน่ะคนตกน่ะเออคือสิแม่นอันญาติกันบ่อิ่มแล้วนี่เนาะบ่อิ่มบ่ปั้นถกพอต้องมาสิเินคนบ่อิ่มากินน้ําปลาอีกอืมบ่เอามันดเอาเอาใส่บ่ลาลโอ้ยเ็ดหยังด้น้องน่ะมันมแกให้ตานั่นเ็ดใกินอันบ่กระปุดมือนันน่ะเบ่เแม่น เทสได้หมื่นนะน่ะอักเสบเด้น้องกินได้เชอร์กากินหมื่นนะซ่บน้ำกัปุุนก็ซ่บแต่ไงเยอะแต่มันน้ำน้อยเนาะน้ำหน่อยพอกันแค่แบบเติมขึ้นพอดีเต็มปลอนั่นพอดีเนาะพอดีเลยเปิดว่าเพิ่นเติมเอะไรแบอกว่าเพิ่มมามันหลานไงกิน มาอีกค่ะเอาเข้ารบ่ก่อนคอยสิบ่เติมนะคอยลืมเติมแต้ๆบ่ทันได้เอาอีหยังลงเครื่องปรุงลงแลบาดนี้บ่ใส่เครื่องปรุงแลบ่กเติมนบดนี้เพราะว่าตัวเองกะพอดีลยันกะบ่ถึกบาดกะเครื่องปรุงนะอย่ามันอย่ามันเพี้ยนนะอย่าิสูนะก็เลยเรื่องเฮ็ดอาหารน่ะคั่นไปเติมเติมน้ําลงน้ํล้งเครื่องปรุงแล้วไปทางใหม่ยได้

แช um <mel> ่เยอบอกเแช่ยะฉันบอกมึงด้ฮะบอกป้าลูกม <mel od ic uno> ึงด้วยันแซ่อีกป้าลูกมาซื้อให้กินอีกแซ่ลเบาคนแช่เบาแซกบกมัน้องมนจ่เหี่ยมงมงแส่บ่ซักก้อนซักตอนให้มันหมุนก่อนกินบ็ได้นะจ้าเออจ้าเป็ลูกคิดว่า กดมาใส่หน้ากคือลายเส้นเงนะีเนาะตะกี้คิดว่ามันน้อยหาพันเงนะี้ยเนาะนานเห็ดสำนีนี่ยัโมเห็นกาไรแพงนลยนะิ <laughs> มพวกผู้ใหญ่บวท่านจักงทนจักงก็ชอมพอได้อพอได้แต่น้ปาปลาลุงเติม,มแถมให้และมาใส่กาไรนบริได้แล้วของเห็ดบรได้แพงคือขัเจ้าเห็ดราคาถูกถูก จะเจาเหเนาจะเอาไปเห็ดตัวไอซีพันิเอจิะไปเขาเบียนไปกัทางปแถนไกุมอานึ่ยอืมอ้นอืตาใส่เนี่ยเนีไม่งโมหอ่าจิงดอกกินนี่ยน่ลูกแซ่บอ้โ กินเม่อนอิ่มบ่กินใหม่กินเมื่อนบอิ่มกินใหม่ปาเด้วมาให้กินใหม่อีกฮูเป็นนางงูนะูออะย่างเอาอนขนมติดใส่ขอละว่าเผินเป็นบาสนั่อวะั่งแทบอันนี้กินว่าไพจุบบกนา้กับไอายฮะจะนอาไอไปก่อนอืตาบออ้าสมาร์ท Già cunai bắn nóng đi tìm thong mẹ thong nung có đi hộp, mình bỏ hơi chết nha hook nóng nặng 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 เขากินเนวะแต่มันกินยนหา่านเดี๋ยวช่คนนี้นเมใส่แบบเมื่ออือืกักินเนกว่าจักมื่อกุงเห้เต็มหมักเลย <c oughs> คือเห็นยังได้หลุดสรั <c oughs> ในในบผมยังได้มันไก่กันกลใกล้กันใน,ใน,ใน,นี่เยเออ,อไ,ไปแล้วนะบานนี้คือด้เมื่ออะไรเ่าอืมยังได้กะ หนูยนด้ไม่แห้งบ้ะจุุคนนะสบายดียืดแห้งเลยแมนเลยุกะจุสุคนเลยเอฟทีถูกทานสุขภาพแข็งแหงปลอดภัยจากขะโควิดเนาะแมบายบายไปเลยพี่น้องบบรวยแบบรวยเด้เลย